ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของคุณ New Smartphone Update วันนี้เรามีสมาร์ทโฟนลับสุดยอดที่หลายคนกำลังรอคอย นั่นก็คือ Samsung Galaxy M56 Pro สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมพลังเหนือระดับและดีไซน์ที่หรูหราแบบล้ำสมัย รุ่นนี้เป็นหนึ่งในผลงานใหม่ของ Samsung ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความเร็ว ความแรงและความฉลาดในเครื่องเดียว Galaxy M56 Pro ถือเป็นสมาร์ทโฟนที่รวมทุกอย่างไว้ครบ ทั้งประสิทธิภาพกล้องระดับโปรหน้าจอสวยสะกดตา และระบบ AI ที่ฉลาดแบบสุดขีด เมื่อคุณหยิบเครื่องนี้ขึ้นมาสิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือดีไซน์ที่บางเฉียบ ขอบโค้งสวยงามตัวเครื่องใช้วัสดุโลหะผสมกระจกแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมอย่างแท้จริง หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.8 นิ้วความละเอียด QHD บวกที่ให้สีสันสดใสสมจริง และรองรับอัตรา refresh rate 144 Hz เพื่อการเลื่อนหน้าจอที่ลื่นไหลไม่มีสะดุด ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือดูหนังก็จะได้ภาพที่ชัดลึกและลื่นตา Galaxy M56 Pro ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 3 ที่เร็วแรงที่สุดในตลาดตอนนี้รองรับ 5G เต็มรูปแบบพร้อมแรมขนาด 16 GB และหน่วยความจำภายในสูงสุดถึง1 TB คุณสามารถเปิดหลายแอปพร้อมกันโดยไม่ต้องกลัวเครื่องค้างหรือช้าเลยสักนิด แถมยังมีระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Cooling Chamber ที่ช่วยให้เล่นเกมหนักๆได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ร้อน กล้องของรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ซัมซุงตั้งใจพัฒนาอย่างมากมาพร้อมกล้องหลัก 200 MP ที่ใช้เทคโนโลยี Ultra Pixel Fusion ให้รายละเอียดภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน มีระบบกันสั่น OIS บวก EIS ที่ช่วยให้ถ่ายวิดีโอได้เสถียรแบบมืออาชีพ กล้องหน้า 50 MP Ultra Clear Selfie Camera ก็ไม่ธรรมดาเพราะสามารถถ่ายในสภาพแสงน้อยได้อย่างชัดเจน และยังมีโหมด AI Beauty ปรับโทนผิวให้ออกมาธรรมชาติที่สุด ในส่วนของแบตเตอรี่ Galaxy M56 Pro ให้แบตขนาดใหญ่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง พร้อมระบบชาร์จไว 120W เพียง 20 นาทีก็สามารถชาร์จได้เกินครึ่ง นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จไร้สายและการแชร์พลังงานให้กับอุปกรณ์อื่นได้ด้วย ใครที่ใช้สมาร์ทวอทช์หรือหูฟังไร้สายซัมซุงรุ่นนี้คือคำตอบของความสะดวกจริง ๆ ระบบเสียง Dolby Atmos ที่ฝังอยู่ในลำโพงคู่ของเครื่อง ให้ประสบการณ์เสียงรอบทิศทางที่น่าทึ่ง ไม่ว่าคุณจะฟังเพลงดูหนังหรือเล่นเกมเสียงจะชัดลึกและสมจริงแบบ 360 องศา และยังมีระบบ AI Sound Optimization ที่ปรับเสียงตามประเภทของคอนเทนต์อัตโนมัติ Galaxy M56 Pro ยังมาพร้อมระบบรักษาความปลอดภัยแบบ Knox Shield รุ่นใหม่ล่าสุดที่ช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัวของคุณจากไวรัสและมัลแวร์ รวมถึงการปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือใต้หน้าจอและการสแกนใบหน้าแบบ 3D ที่รวดเร็วและแม่นยำ Samsung ยังเพิ่มฟีเจอร์ Smart Connect ที่ช่วยให้เครื่องนี้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Samsung Ecosystem ได้ง่ายขึ้นเช่น Galaxy Buds Galaxy Watch หรือแม้แต่ Smart TV แค่แตะครั้งเดียวก็สามารถแชร์หน้าจอหรือรับสายต่อเนื่องจากอุปกรณ์อื่นได้ทันที ในด้านระบบปฏิบัติการ Galaxy M56 Pro ใช้ Android 15 พร้อม One UI 7 ที่ถูกออกแบบให้ลื่นและใช้งานง่ายกว่าเดิมมาก การปรับแต่งธีมและ Wallpaper แบบ dynamic เพิ่มความเป็นตัวของตัวเองให้กับผู้ใช้ได้สุดๆ อีกทั้งยังมีฟังก์ชัน AI Assistant ใหม่ที่สามารถแปลข้อความแบบเรียลไทม์ วิเคราะห์เสียงและช่วยเขียนข้อความอัตโนมัติเหมาะกับคนที่ใช้มือถือทำงานหรือเรียนรู้ตลอดเวลา สำหรับคนที่รักการถ่ายวิดีโอซัมซุงยังเพิ่มโหมด Cinematic Motion ที่ทำให้ทุกการถ่ายดูเหมือนภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดเลยทีเดียวพร้อมระบบกันสั่น Steady Pro 3.0 ที่ช่วยให้ทุกช็อตนิ่งแม้จะถ่ายตอนเดินหรือขี่จักรยาน Galaxy M56 Pro ไม่ได้เป็นแค่สมาร์ทโฟนแต่มันคือประสบการณ์ใหม่ของความเร็ว ความคมและความฉลาดในมือคุณสมกับฉายา The Ultimate AI Power Phone ของ Samsung ถ้าคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่รวมทุกสิ่งไว้ครบ รุ่นนี้คือคำตอบเดียวที่คุณไม่ควรพลาดเลยจริง ๆ เตรียมพบกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา New Smartphone Update เพื่อไม่พลาดความลับสมาร์ทโฟนรุ่นต่อไปก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า